สวัสดีครับ Pokpong ลายดอกนะครับ ตามหัวข้อเลยวันนี้เราจะพาไปทำขี้เถ้าจากเหง้ากล้วย ระหว่างที่เราเดินหาต้นกล้วยเพื่อมาทำขี้เถ้า ก็จะพาลัดเลาะมาในป่าดาหลา ดาหลาเนี่ยก็เป็น ไม้กลุ่มพืชตระกูลขิงข่าเรานะครับ แต่ว่ามันจะมีดอกที่สวยงาม แต่ช่วงเนี้ย ไม่มีดอกหรอก เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ออกดอกตามฤดูก็คือฤดูที่มันเป็นหน้าแล้งแหละ เดือนมีนาเมษาเราถึงจะเห็นดอกเขานะครับ แม่ แวะชมมะละกอซะหน่อย เห็นมะละกอแล้วก็ นึกถึงตำบักหุ่ง อันนี้มาปลูกแซมอยู่ในป่าดาหลานะครับ ดาหลาที่นี่ก็ สะสมเอาไว้หลายสายพันธุ์อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็แตกกอแตกแขนงออกไปนะครับ ใครสนใจก็ขอมาแบ่งหน่อไปปลูกกันได้ เพื่อสร้างความสวยงาม แล้วเราก็เอามาเลี้ยงไหมได้ด้วยนะครับ ใบดาหลาเนี่ยนะครับ อย่างนี้ครับที่มาที่ไปของ วันนี้ที่เราจะมาสอนทำขี้เถ้าจากเหง้ากล้วยก็เพราะว่า มีอยู่ว่าผมเนี่ยไปสอน แม่ๆที่บ้านเนี่ยสาวไหมมันสำปะหลัง ผมก็บอกกับแม่ๆทั้งหลายว่าผมเนี่ยให้ความสำคัญกับ ค่า pH ในน้ำด่างอย่างมากเลย เพราะว่ามันเป็น วิธีที่จะทำให้การสาวไหมมันเนี่ยออกมาอย่างสวยงาม แม่ๆก็เลยถามผมกลับมาว่าไอ้ขี้เถ้าที่อาจารย์ใช้เนี่ยเอามาจากไหน ผมก็บอกว่าขี้เถ้าที่ง่ายที่สุดเนี่ยมันก็คือขี้เถ้าที่อยู่ในเตาในบ้านเรานั่นแหละครับ พอแม่ๆได้ยินแม่ๆก็ยอมพลิกแพง <laughs> ไอ้คำว่ายอมพลิกแพงก็หมายความว่าสบายอีฉันละ แถวหน้าบ้านอีฉันเนี่ยร้านหมูกระทะเนี่ย ยาวเป็นพืชเลย แม่ก็เลยถามว่าขี้เถ้าจากร้านหมูกระทะเนี่ย ใช้ได้ไหม โอ้ผมก็เลยบอกว่ามันใช้นะมันใช้ได้ ถ้าเราเอามาสาวไหมอย่างเดียวนะครับ แต่ เวลาผมเอาน้ำด่างจากขี้เถ้ามาใช้เนี่ยผมใช้อยู่ทั้งหมด4อย่างก็คือ1มาฟอกกาวเส้นไหมหรือที่เราเรียกว่าดองไหมนั่นแหละครับ อันที่2ผมเอาไปทำ ผงไหม อันที่3ผมเอามาทำสารปรับปรุงดิน อันที่4ผมเอามาทำน้ำด่างที่เอาไว้ก่อหม้อคราม นะครับ ทั้ง4อย่างเนี่ยผมใช้น้ำด่างจากธรรมชาติหมดเลย แต่ถามว่าเอามาจากร้านหมูกระทะเนี่ยขี้เถ้ามันกลายเป็นขี้เถ้าที่ไม่สะอาดเวลาเราจะเอามาทำผงไหม มันก็จะมีเศษตะกอนจากไขมันจากสัตว์บ้างจากปลาบ้างร่วงลงไปมันก็จะทำให้ ไอ้ผงไหมของเราเนี่ยเวลาจะไปผสมกับเครื่องสำอางอะไรแล้วมันก็ดูไม่สะอาดปกติผมก็เลยไม่ใช้ แล้วถ้าถามว่า ขี้เถ้าเนี่ยถ้า ไม่ได้จากเหง้ากล้วยแล้วมันจะได้จากที่ไหนอีกปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเผา ถ่านหรือเผาอะไรที่บ้านที่เราทำกับข้าวหรือเอามาทำอะไรนะครับมันจะ มีขี้เถ้าที่มันใช้ได้อยู่แล้วยกเว้นว่าเราจะไปเผาแบบ หญ้าเย่อหรือใบไม้ที่มันมีความหนาแน่นต่ำ เวลาได้มาเป็นผงอะส่วนใหญ่นะค่า pH มันจะไม่ถึงไอ้คำว่าไม่ถึงในที่นี้มันก็คือมีค่าไม่ถึง 9 10 11 เวลาเอามาใช้เนี่ยความเข้มข้นมันไม่พอนะครับเวลาเลือกใช้ไม้นะครับมันก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกันที่เขาแนะนำกันก็คือ 1. ฝักเปลือกนุ่น นะอันที่2ก็คือเหง้ากล้วยเนี่ยแหละเพราะว่ามันหาง่ายอันที่3ไม้สแก เดี๋ยวนี้ทางภาคกลางก็ไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ทางภาคเหนือกับทางภาคใต้ยังพอมีอยู่ตามป่าชายเลนนะครับไอ้ไม้สแกที่เขาเลี้ยงด้วงกวางกันนะครับ อันที่3มีอะไรอีกที่ผมเคยใช้ก็คือเปลือกทุเรียน แล้วก็ นึกไม่ออก แต่ปกติไอ้ที่พูดมาพวกผักขมหนามหรืออะไรเนี่ยก็ มันหายากนะครับเวลาผมใช้ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นต้นฝักนุ่น ต้นฝักนุ่นเนี่ยไอ้นี่ผมปลูกมาจะเข้า2ปีแล้วก็โตใหญ่แล้วแต่ยังไม่เคยได้ฝักเลยสักครั้งนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นปีหน้าว่าเขาจะให้ฝักหรือเปล่า แต่ก็พูดมาก็เท่านั้นแหละไอ้ที่หลักๆเลยผมก็จะใช้จากเหง้ากล้วยเนี่ยแหละเพราะว่าพืชอื่นๆเนี่ยมันหายากมันหาไม่ค่อยเจอนะครับเวลาใช้เราใช้ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นต้นนุ่นไม่แน่ใจนะได้เมล็ดมาปลูกมีหนามด้วยลองดูกันนะครับ นะคิดว่าผมคิดว่าเจอละ เจอแล้ว <laughs> ก็คืออันนี้เป็นดอกกระทือนะครับก็ตระกูลเดียวกับขิงข่าแล้วก็ดาหลานั่นแหละครับแต่อันนี้ยังมีดอกให้เห็นนะ น่าสนใจเลยทีเดียวอันนี้ดอกออกสีแดงน้ำตาล ไอ้ที่บอกว่าเจอแล้วก็คือเจอต้นกล้วยที่ เราคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ไอ้คำว่าน่าจะใช้ได้ในที่นี้ก็คือ มันมี หวีกล้วยหรือว่าตกเครือแล้วนะครับเราสามารถที่จะตัดกล้วย เอาไปกินแล้วลำต้นมันแล้วก็สับทำเป็นปุ๋ยได้หรือว่าสับสร้างความชุ่มชื้นให้กับดินแถวๆนั้นส่วนเหง้ามันเราก็ต้องขุด เอามาทำขี้เถ้า แม่ เป็นกล้วยพื้นบ้านนะครับหวีอาจจะไม่ใหญ่ไม่เยอะแต่ว่ารักษาพันธุ์เอาไว้ เหง้าก็ยังใช้ได้ใบตองแล้วก็ใช้ได้แต่ผมไม่มีเวลานะเอาเนี่ยแหละตัดสินใจแล้วเอาเงี้ยต้นนี้แหละ โอ้โห อุปสรรคใหญ่เลยเจอบ่อน้ำ แล้วจะเปียกไหมเนี่ยงานนี้ สูงซะด้วยสิ เอาถ้าเดินหาอีกก็ไม่น่าจะเจอเอาก็เอาวะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนโอ้โห มันสูงกันนะ ต้องให้ออกแรง ไอ้ที่ใส่ หมวกเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะปิดบังความหล่อหรือยังไงแต่ว่า อากาศมันร้อนนะครับแดดมันร้อนเราต้อง ป้องกันหน้าอันบอบบางของเราไว้เดี๋ยวฝ้าจะขึ้น ขออนุญาตตั้งกล้องแต่ไม่ต้องเห็นหน้ากันหรอกปิดหน้าปิดตากันไว้ก่อนเอาแล้ววะ โช อีกทีหนึ่ง โช อีกโช ลงมาเซ่โช เอาแล้วว่าเอา เรื่องหกล้มมันเป็นเรื่อง ธรรมชาติอ่ะได้หน่อแล้วคราวนี้ ไม่ใช่หน่อสิได้เครือ กี่หวีก็ไม่รู้ไม่อยากนับเดี๋ยวเอาไปตีเป็นตัวเลข โอ้ย อ่ะได้แล้ว ต่อไป สับ จริงๆก็เอาไปเลี้ยงสัตว์ได้นะครับลำต้นกล้วยเนี่ยแต่ว่า ไม่มีเวลาครับไม่มีเวลาก็สับทิ้งไว้ที่โคนนี่แหละสับ สับโอ้ยเห็นนานๆออกกำลังกายทีหนึ่ง เอาละ เห็นโคนแล้วเราก็ต้องเตรียมทำให้มัน ขุดง่ายๆก่อนนะครับก็คือเอาลำต้นออกซะก่อนสับ สับเดี๋ยวตอนเหนื่อยเราไปเหนื่อยตอนเดียวตอนเราจะขุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะโอ้ย โอ้ยแตนแตนแตนโอ้ยสวยรอบสองทั้งลื่นทั้งแตนเลยวันนี้กู เสร็จแล้วเราได้เง่ามาแล้วเง่ากล้วยแล้วก็สับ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 โอ้ยร้อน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 เอาออกหนึ่งชั้นแล้วสับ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 เอาออกสองชั้นสับไปเลยนะครับจนหมดหัวมันนั่นแหละครับ สับให้เกลี้ยง แม่เราดูต้นแค่นั้นแต่เง่ามันก็ใหญ่เหมือนเกิน สับ นะครับยิ่งบางยิ่งดีเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปตากแล้วมันจะแห้งเร็วถ้ามันบาง วันนี้ผมทำให้ดูนี่ผมใช้สังกะสีนะครับเอามาลองในการตากเพราะว่า เวลาแดดจะจัดเนี่ยไอความร้อนจากสังกะสีเนี่ยมันก็จะมาช่วยทำให้ไอส่วนที่มันอยู่ข้างล่างระอุแล้วก็ร้อนเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็แห้งเร็วขึ้น ก็ ถ้าทำไม่เยอะนะครับก็ใช้สังกะสีแต่ถ้าทำเยอะๆก็นั่นเลย กลางลานแจ้งๆเลยตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็ขยันกลับมันซะหน่อยเท่านั้นเองเพื่อให้มันแห้งเร็วๆทำไมมันต้องแห้งเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปเผานะครับ เนี่ยแหละโอ้โหนี่ขนาดเห็นหัวเท่านี้นะ ที่สับ เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะมันเยอะเหมือนกันเวลาสับมาแล้ว ก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับใช้ได้ทั้งหมดที่เราสับมา ตากให้แห้ง แต่วิธีเคล็ดลับมันก็มีอยู่นะเราจะตากสุ่ม4สุ่ม5มันจะไม่แห้งง่ายๆ นะครับเราจะต้องมีเคล็ดลับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเคล็ดลับเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนี่มาดูเคล็ดลับผมเลยครับ อันแรกเลยจุดธูป จุดธูปขอเทวดาฟ้าฝนให้เป็นใจอย่าเพิ่งมาตกเอาช่วงนี้เพราะว่าเราต้องการให้เหง้ากล้วยเราแห้ง ขอร้องนะครับเทวดาครับอย่าเพิ่งมาตกช่วงนี้นะครับ สาธุ เห็นใจลูกช้างด้วยลูกช้างต้องการขี้เถ้าจากเหง้ากล้วยอันนี้ข้อแรกเสร็จแล้วมาดูกลยุทธ์ที่2นี่มันต้องปัก ตะไคร้ครับ ปักเข้าไปไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ปักแล้วก็กลบนี่ต้องกลับหัวด้วยนะ ถ้าไม่กลับหัวด้วยพิสูจน์ สาธุ ทำไมเราจะต้องมีอธิษฐานดูนี่โอ้โห ทุกครั้งเลยจะตากเหง้ากล้วยทีไรมาเขียวอย่างนี้ทุกที นะครับอันนี้ว่าเขาไม่ได้เพราะมันอยู่ช่วงหน้าฝน แล้วเราก็มาเตรียมฌาปนกิจหรือว่าเผาเหง้ากล้วยของเรานะครับอันนี้เป็นของเดิมที่ทำเอาไว้แล้วหนีฝนไม่พ้นแต่เราไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราก็มีเทอร์โมมิเตอร์ไปจิ้มดินดูตรงไหนที่เป็นดินเป็นกรดเราก็เอาส่วนขี้เถ้าที่มันเสียเนี่ยที่ค่า pH มันหายไปเราก็เอาไปโรยตรงนั้นเพื่อปรับค่าดินนะครับมาถึงเวลาเผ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 าอันนี้ไม่ต้องถ่ายกันนานเผาใครๆก็เผาเป็นแต่พอได้ขี้เถ้ามาแล้วสัดส่วนเป็นอย่างนี้ครับขี้เถ้า1น้ำ2แต่อันเนี้ยผมตวงมาเรียบร้อยแล้วนะ หรือกะเอาก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับก็คือขี้เถ้า1น้ำ2แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะครับ ใส่ไปทีละอย่าง คนคนคนถามว่าต้องใส่ถุงมือไหมเนี่ยเวลาคน ผมลืมครับจริงๆแล้วก็ต้องใส่นะเพราะว่าขี้เถ้าเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่า มีเชื้อโรคมีอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็มือเราเป็นแผลด้วยมันก็ทำให้เชื้อโรคเข้าง่ายขึ้นแต่อันนี้ผมลืมครับ ใส่ขี้เถ้าไปทั้งหมดเนี่ยแหละเพราะผม กะไว้แล้วชั่งไว้แล้วนะครับก็แล้วก็อย่าลืมใส่แมสใส่ ที่ปิดหน้าปิดตาให้เรียบร้อยเพราะขี้เถ้ามันเป็นฝุ่นนะครับพอเสร็จแล้ว เราก็ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้เข้าไปอัตราส่วนก็คือขี้เถ้า1น้ำ2ทำไมต้องเป็นขี้เถ้า1น้ำ2เพื่อให้น้ำเนี่ยมันมีเยอะกว่ามันโจก ก็ไม่ดีหรือมันข้นหนืดไปก็ไม่ดีเพราะอะไรอ่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปกรองเอาแต่น้ำ ใสๆออกมาจากน้ำขี้เถ้า นะครับก็คนคนคนให้เท่ากัน ไม่ใช่ให้เท่ากันสิให้เข้ากัน ก็คนพอรู้สึกว่ามันเข้ากันแล้ว เราก็ต้องเอาไปเทใส่ที่กรอง เดี๋ยวมาดูที่กรองนะครับทำกันแบบง่ายๆมันหนักขอแบ่งหน่อย เอากระบวยเอาขันมาตักก่อนเอาหาไม่เจอเอาถังนี่แหละถังเล็กตักไปเทใส่ที่กรองนี่ ที่กรองผมก็ใช้ผ้าแคทวาร์ดนะครับ มันก็จะมีความหนาหน่อยนี่น้ำใสเลยหยดมาติ้งติ้งติ้ง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำมันยังไม่ใส เราจะเพิ่มที่ ผ้าเนี่ยเป็น2ชั้นเลยก็ได้นะเพิ่มเป็น2ชั้นเลย เพื่อให้มันใสขึ้นแต่ของผมใช้อยู่ประมาณเท่านี้แหละ ใสนะมองด้วยสายตาดูคือใสแล้วแต่กระมังผมไม่ใสเท่านั้นเองกระมังผมเป็นสีดำ แต่ผมพอเวลาผมเสร็จแล้วผมไม่ได้เก็บในกระมังหรอกเดี๋ยวผมเอาเทใส่โอ่งผมจะมีโอ่งไว้สำหรับใส่น้ำด่างโดยเฉพาะเลยเพราะว่าด่างผมใช้ค่อนข้างเยอะก็จะดูแลรักษาเป็นอย่างดีอันนี้ก็คือวิธีการทำขี้เถ้า จากเหง้ากล้วย นะครับ ผลผลิตของเราก็จะไหลโจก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 อยู่ข้างล่างไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ตกตะกอนเสร็จส่วนขี้เถ้าที่อยู่บนเราก็ไม่ได้ทิ้งเราก็ไปใส่ต้นไม้ ในจุดที่มันเป็นดินกรดเหมือนเดิม นี่น้ำ หยดโจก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 เลย นะครับก็จะได้หายสงสัยว่าเอ๊ะ ไปเอาขี้เถ้า แบบไหนมาดีถึงจะทำน้ำด่างได้ดีนี่คือน้ำด่างที่ผมเอาไว้ในโอ่งเก็บรักษาเอาไว้นี่ก็จะหมดโอ่งแล้วเดี๋ยวก็ต้องทำเพิ่มอยู่เหมือนกันนะเพราะใช้เยอะ นี่สีก็จะออกเหลืองๆหน่อยใสๆหน่อย คุณลักษณะเขาก็จะลื่นๆนะครับลื่นๆมือ คราวนี้ก็ดูกันแล้วก็สามารถเอาไปทำได้เองแล้วนะครับไม่ต้องถามกันหลายรอบตัดสินใจทำคลิปให้ดูลื่นลื่น ตัดสินใจทำคลิปให้ดูเพราะว่า คำถามเนี่ยมาเยอะเลยยังมีคำถามอย่างเงี้ยแต่ยังไม่กล้าพูดเดี๋ยวเพราะต้องทำคลิปให้ดูแม่ก็ถามว่าเอาแล้วที่บ้านแม่เนี่ยเวลาดองไหมเนี่ยแม่ไม่ได้ใช้น้ำขี้เถ้าเหมือนอาจารย์เนี่ย ใช้ด่างเคมี ดองเนี่ยได้ไหมมันจะอันตรายไหมโอ้เดี๋ยวค่อยมาคลิปต่อไปนี่เดี๋ยวมานี้ช่างกล้องมานี้จะพาไปดู ไอ้น้ำด่างเคมีเดี๋ยวค่อยคลิปต่อไปนะมาดูไอ้นี่ของพี่ก่อนนี่ ไอ้นี่เป็นหม้อคลามที่ผมบอกว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมใช้น้ำด่างอยู่เนาะตอนนี้สีหมด สีหมดเขาเรียกว่าคลามสลบคลามสลบก็คือมันยังไม่ตายมันยังไม่เน่าอะนะแต่ว่าไม่มีคลามเติมคลามหมดนะครับย้อมจนหมดแล้วนะฮะจริงๆเวลาย้อมหมดแล้วเนี่ยเราก็จะต้องก่อหม้อคลามขึ้นมาใหม่แล้วก็ละลายสูตรเดิมเติมเข้าไปแต่พอดีไม่มีเติมก็เลยทิ้งไว้ก่อนยังไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลาม เดี๋ยวตอนที่ผมผสมน้ำด่างใส่คลามเดี๋ยวจะเอามาเทให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าคลามที่นี่ทำยังไงใช้น้ำด่างยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายครับโชคดีครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ Pokpong ลายดอกครับ